ท่ามกลางสถานการณ์การชุมนุมของสองกลุ่มมวลชนค่ะท่าน วันนี้มีคำถามเกิดขึ้นมากมายในสังคม กองทัพกำลังทำอะไรอยู่ คิดอะไรอยู่ แล้วทำอะไรบ้างกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นค่ะ
สิ่งที่ปรากฏอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็ต้องขอเรียนไปถึงพี่น้องประชาชนทั้งหลาย กองทัพก็คือส่วนราชการหนึ่งนะครับ
ค่ะ
มีกฎระเบียบมีแบบแผน มีผู้บังคับบัญชาที่ชัดเจน ใครทำอะไรที่ไหนอย่างไร เราไม่สามารถที่จะคิดเองทำเองได้นะครับ เช่นเดียวกับกระทรวงอื่นๆเช่นเดียวกันนะครับ
ค่ะ
ท่านนายกรัฐมนตรีดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมด้วยนะครับ ตั้งแต่สถานการณ์เริ่มก่อตัวมาเนี่ย ก่อนที่จะมีสถานการณ์เราก็พอทราบนะครับจากงานการข่าว ที่ได้พูดคุยกันทั้งหมด เราพอจะเห็นนะครับว่ากำลังจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อหน่วยงานด้านความมั่นคงได้ประชุมหารือกันตรวจสอบแล้วว่าสถานการณ์น่าจะเกิดขึ้น ในแนวนั้นในแนวนี้ เราก็ต้องเตรียมหาวิธีการแก้ไขนะครับ การแก้ไขเนี่ยจะเป็นการคิด ไปข้างหน้านะครับว่า สถานการณ์แบบนี้จะต้องรับมือด้วยอะไรนะครับ ถ้าผมเล่าให้ฟังคือเรียนตรงนี้ให้เป็นรูปธรรมก็คือ ประกาศใช้พรบความมั่นคง
ค่ะ
นะครับซึ่งเป็นสิ่งที่เราเองก็คงจะคุ้นเคยกันอยู่มาตลอด
ค่ะ ค่ะ
การรับมือเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างเป็นขั้นเป็นตอนนะครับต้องได้รับ ความเห็นชอบจากที่ประชุมนะครับใครเป็นประธานประชุม มีการรายงานต่อนายกรัฐมนตรี
ค่ะ
กฎระเบียบ กฎหมายเป็นอย่างไรนะครับ เราก็มาพูดกันในพรบความมั่นคงนะครับมันก็จะมีที่ว่าตัว where ก็คือที่ไหน
อือฮึ
นะครับเราก็จะดูกำหนดขอบเขต ว่าเหตุการณ์น่าจะเกิดขึ้นบริเวณไหน ที่ผ่านมาทั้งหมดเนี่ยเราพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างให้เล็กนะครับ กระทัดรัดไม่ใช้พรบเนี่ยอย่างฟุ่มเฟือย
ค่ะ
ไม่อยากให้กระทบกับพี่น้องนะครับมาก
ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือกระบวนการเพราะนั้นตอบคำถามคุณเสาวลักษณ์
อือฮึ
กับพี่น้องประชาชนว่าคิดอะไรอยู่
อืม
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยไม่ได้คิด วันต่อวันนะครับไม่ได้ทำตามอำเภอใจ
ค่ะ อือฮึ
ทุกสิ่งทุกอย่างทำตาม นโยบาย สิ่งที่บอกได้เลยนะครับ จากบทเรียนของประเทศชาติเราในที่ผ่านมาตลอดเนี่ย เราพบว่าการใช้กำลัง หรือความรุนแรงเข้าแก้ไข ไม่เคยแก้ปัญหาได้สำเร็จ นะครับเราบอบช้ำมาเยอะ นะครับเรามีพี่น้องประชาชนที่ต้องสูญเสียชีวิต จากเหตุการณ์ในลักษณะที่ใกล้เคียงกันเนี้ย วันนี้เรายังรักษาแผล ไม่หายเลย
อือฮึค่ะ
เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า สิ่งที่เรากำลังคิดกำลังทำอยู่เนี้ยนะครับพี่น้องประชาชนเห็น
อืมค่ะ
นะครับว่าเรา คือกองทัพเนี่ยนะครับได้ดำเนินการอย่างไร นะครับ
แต่อีกมุมหนึ่งประชาชนเองก็คาดหวังตั้งคำถามว่ากองทัพกระทรวงกลาโหมวันนี้อยู่ข้างประชาชนหรือเปล่าจะเข้ามาช่วยแก้ไขสถานการณ์หรือไม่หรือกองทัพกำลังเอื้อประโยชน์อะไรกับรัฐบาล
ถ้าพูดถึงการเข้าข้างประชาชนเนี่ย
ค่ะ
สิ่งเหล่านี้ มันอยู่ในสายเลือดมันเข้าไปในกระดูกของคนในกองทัพ
ค่ะ
ของผู้นำกองทัพเสมอมา เราถูกปลูกฝังมาทั้งชีวิตนะครับว่าให้ มีหน้าที่ในการปกป้องชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และก็ประชาชนสิ่งเหล่านี้ครับ เป็นสิ่งที่ไม่เคยเสื่อมคลายไปจากความคิดของคนในกองทัพเลยนะครับทุกระดับ แม้กระทั่งพลทหารนะครับทหารกองประจำการ ที่ อยู่ในกองทัพ เพราะฉะนั้น ถ้าบอกว่าอยู่ข้างประชาชนไหมเนี่ย สิ่งต่างๆเหล่านี้มันตอบคำถามในตัวเองอยู่แล้วนะครับและอีกสิ่งหนึ่งที่จะต้องคู่ขนานกัน
ค่ะ
ก็คือการปฏิบัติ ทุกสิ่งทุกอย่างให้เป็นไปตามกฎหมาย
อืม
นะครับ คือบางครั้งเนี่ยถ้าเราบอกว่าเข้าข้างอยู่เคียงข้างประชาชน บางกองทัพก็ต้องพิจารณานะครับว่าประชาชนที่ว่าเนี่ยอยากจะให้มาอยู่ข้างแล้วพากันไปทำอะไร
อือฮึ
นะครับ หลักคิดง่ายๆก็คือว่า กฎหมายเขาว่าอย่างไรขอบเขตอำนาจหน้าที่มีแค่ไหน ผมก็เลยพูดถึงสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ผมบอกไว้แล้วว่าพรบความมั่นคงน่ะ ผมขยายความอีกครั้งหนึ่งวันนี้ ตำรวจ คือเจ้าพนักงานตามกฎหมาย
ค่ะ
นะครับมีตั้ง
อืม
ออฟฟิศขึ้นมาที่เรียกว่าสอรส.ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้รับผิดชอบหลัก ทหารเนี่ยคือผู้ช่วยเจ้าพนักงาน
อืม
สถานะของ กองทัพจะเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงาน แปลเป็นภาษาไทยง่ายๆก็คือเป็นพลเมืองดี เท่านั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้ามีความคาดหวังว่าเราจะต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับที่ท่านผู้บัญชาการทหารบกท่านพลเอกประยุทธ์ชอบพูดนะครับท่านก็พูดเสมอๆว่า บางครั้งเนี่ย ความคาดหวังต่างๆเหล่านั้นน่ะ มันเป็นเรื่องที่บางครั้งเราก็ทำไม่ได้นะครับ
ค่ะ
ที่จะให้กองทัพไปช่วยสนับสนุนตรงนั้นตรงนี้ สิ่งที่ทหารนะครับทั้งกองทัพวันนี้ตั้งแต่ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการทั้ง3เหล่าทัพ พูดคุยกัน ผมเชื่อว่าเป็นสิ่งที่เหมาะสม นะครับและเราก็ใคร่ครวญสิ่งต่างๆเหล่านี้เสมอ
ค่ะ
อะไรมันมากไปอะไรมันน้อยไป นะครับ
ถ้ามองจากที่ท่านบอกว่าสถานการณ์วันนี้กลุ่มผู้ชุมนุมในกลุ่มของการต่อต้านรัฐบาลสามารถเข้าไปอยู่ในทบ.ได้เข้าไปแสดงสัญลักษณ์ตรงนั้นได้ตรงนี้จะหมายความว่ายังไงถ้าถูกขยายผลว่าวันนี้กองทัพทบ.อยู่ข้างประชาชนอยู่ข้างกลุ่มมวลชนที่กำลังต่อต้านรัฐบาล
มีอยู่2ประเด็นที่คุณสาวลักษณ์ถามผม
อืม
ถ้าบอกว่าเข้าไปอยู่ในกองทัพบกได้
อืม
ผมบอกว่าไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับ ทุกกระทรวงที่ถูกบุกรุก เข้าไป ยึดสถานที่นะครับเริ่มตั้งแต่ถ้าผมจำไม่ผิดสำนักงบประมาณ
ค่ะ
กระทรวงการคลัง กระทรวงการต่างประเทศนะครับ และอีกหลายๆส่วนราชการที่ได้ถูก พี่น้องนะครับชักจูงกันเข้าไป ยึดเพื่อประสงค์ที่จะให้หน่วยงานเหล่านั้นหยุดการทำงาน
อืม
ผมบอกได้เลยว่าเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง
ค่ะ
นะครับ ไม่มีกฎหมายฉบับไหน ที่ อนุญาตหรือว่าส่งเสริมให้เกิดการปฏิบัติเช่นนี้นะครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าเป็นการปฏิบัติตามทฤษฎีหนึ่งที่มีคนพยายามจะบอกว่านี่คือสงครามประชาชน
อือฮึ
นะครับเอาละครับมีผู้นำทางความคิด ได้ ลอกเลียนแบบแล้วก็ไปก๊อปปี้นะครับเอาสงครามประชาชนเนี่ยมาใช้กับสถานการณ์ปัจจุบันเพื่อโค่นล้มรัฐบาล จำได้ไหมครับเมื่อ3 อาทิตย์ ที่แล้วเนี่ย จุดเริ่มต้นเนี่ยจากสถานีรถไฟสำเสน
ค่ะ
นะครับบอกว่าจะคัดค้านพรบนิรโทษกรรม สิ่งที่รัฐบาลตอบสนองนะครับก็คือการที่ ใช้คำง่ายๆก็คือว่าถอย ทุกสิ่งทุกอย่างไปจนหมดนะครับปลดเปลื้อง สิ่งที่เป็นข้อที่ไม่สบายใจของพี่น้องไปเกือบหมด ผมเป็นข้าราชการผมก็ดูว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับมี การอารุ่มอร่วยมีความเข้าใจนะครับ แต่สถานการณ์ที่ผ่านมาที่พัฒนาขึ้นมาทั้งหมด เงื่อนไขเปลี่ยนไปนะครับแทบจะวันต่อวัน
ค่ะ
ผมก็ได้ยินจากหน่วยข่าวมานะครับว่าบางทีก็ต้องคิดกันเป็นชั่วโมงต่อชั่วโมง ที่จะเพิ่ม นะครับและเลี้ยง คนจำนวนหนึ่งเอาไว้ให้ได้ ซึ่งก็เป็นพี่น้องประชาชน ที่ผมก็คิดว่าเขาก็ตั้งใจดีนะครับ เขาถูกบอก ถูกเล่าถูกป้อนข้อมูลว่าให้ออกมาช่วย
ค่ะ
ประเทศชาติ
อืม
ซึ่งประเทศชาติกำลังล่มสลาย
อืม
พี่น้องเหล่านี้ก็มากัน เราไม่เคยดูถูกความคิด ของพี่น้องประชาชนทุกหมู่เหล่านะครับทุกจุดทุกสถานที่ที่ได้มีการชุมนุมกันเพราะทุกคน ได้รับการบอกเล่า ความรักชาตินะครับความรู้สึกสำนึก ที่จะต้องทำความดีก็เลยออกมานะครับมาชุมนุมกัน พอออกมาชุมนุมกันสักพักหนึ่งเนี่ย ในหลักการทั้งหลายเนี่ยนะครับ จะเริ่ม ไม่รู้ว่าใครนำนะครับ คนมีเคยมีหลายเหตุการณ์นะครับที่เรียกว่าผู้นำม็อบ คิดว่าตัวเองนำได้นำไปนำมาม็อบกลับมานำผู้นำซะเอง
อืม
สิ่งต่างๆเหล่านี้นี่คือความสับสนนะครับความยุ่งยาก ที่ทำให้เกิดผลกระทบต่อส่วนรวมของประเทศ
อืม
นะครับ สิ่งที่ยังค้างไว้อีกประเด็นหนึ่งนะครับผมก็ขอเรียกร้องตรงนี้เลยนะครับว่า ผลกระทบที่ ท่านต้องการจะให้ข้าราชการหยุดงานและให้ สำนักงาน กระทรวงทบวงกรมต่างๆหยุดนั่นนะ ไม่หยุดครับ วันนี้เทคโนโลยีสมัยใหม่เนี่ย ทำงานที่ไหนก็ได้
ค่ะ
นะครับเขามีออฟฟิศสำรองกันหมด
อืม
เพราะฉะนั้นท่านพี่น้องที่เข้าไปยึดอยู่ตอนนี้ถ้าผมจำไม่ผิดยังอยู่ที่กระทรวงการคลังอยู่ ข้าราชการไม่ได้หยุดงานหรอกครับเขาทำงานที่บ้านก็ได้ เขามีออฟฟิศสำรองนะครับหน่วยงานราชการวันนี้กระจายกันอยู่ในหลายจุด จากจุดนี้เขาก็ไปทำงานรวมกับจุดโน้น นะครับเพราะฉะนั้นที่ท่านไปยึดนั่นน่ะ ท่านอาจจะบอกว่าเป็นเชิงสัญลักษณ์นะครับมันก็คงได้ แต่ไม่เกิดผล
ค่ะ
นะครับไม่เกิดผลใดๆเลยนะครับและข้อสำคัญที่สุด กล้องวงจรปิดที่บันทึกภาพอยู่ทั้งหมดนะครับ ผู้คนต่างๆที่เข้าไป ในสถานที่ราชการต่างๆเหล่านี้ เป็นเรื่องที่ผิดกฎหมาย
ค่ะ
มีอายุความ นะครับซึ่งวันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจ ก็คงไม่ได้ลงไม้ลงมืออะไรนะครับเพราะไม่ต้องการเห็นความรุนแรง แต่ภาพอย่างนี้มันถูกเก็บเอาไว้นะครับจะดำเนินคดีเมื่อไหร่ ก็เป็นเรื่องที่ไม่น่าสบายใจครับ
ค่ะถ้ามองจากภาพรวมทั้งหมดของสถานการณ์อย่างที่ท่านบอกว่ามีเจตนาของการสร้างสงครามประชาชนถ้าอยู่ที่คะแนนเต็ม10วันนี้คะแนนเต็ม10นั้นอยู่ตรงไหนแล้วที่จะต้องใกล้ที่จะต้องตัดสินใจ
สิ่งที่เราคำนึงอยู่ตลอดเวลานะครับก็คือ ก็คงไม่ได้เป็นการให้คะแนนอะไรนะครับ
ค่ะ
แต่มันมีหลักคิด อยู่ในหลายๆประการด้วยกัน ผมคิดว่าท่าน ผู้บัญชาการทหารสูงสุดผู้บัญชาการเหล่าทัพต่างๆที่ได้คุยกันนะครับก็คงประเมินสถานการณ์นะครับ สิ่งหนึ่งที่ เราคิดกันนะครับว่า กฎเหล็กข้อแรกเลยเนี่ยนะครับ เจ้าหน้าที่ จะไม่เป็นฝ่ายลงมือ นะครับ ทั้งที่รู้ว่าจะต้องถูกยั่วยุ วันนี้ผมเห็นใจพี่น้องตำรวจนะครับที่ถูกทำร้ายถูกขว้างด้วยประทัดยักษ์ ถูก ยิงด้วยหนังสติ๊กนะครับล่าสุดก็พันตำรวจโทท่านหนึ่งถูกใช้หัวน็อต
ค่ะ
เป็นแผลนะครับฉกรรจ์อยู่ที่หน้าผาก
ยิงเข้าไป ค่ะ
สิ่งต่างๆเหล่านี้พี่น้องประชาชนทั้งประเทศ เป็นคนตัดสิน
อืม
นะครับ ถ้าท่านบอกว่าถ้าท่านทำอย่างนี้ นะครับถูก และท่านถามคนที่ทั้งประเทศอีก60ล้านคนหรือเปล่า ว่าเขาคิดอย่างไร
อืมค่ะ ถ้างั้นต้องบอกว่า ตอนนี้เราใช้พรบอยู่ อะไรคือจุดเปลี่ยนที่จะต้องทำให้กองทัพต้องใช้พรก ฉุกเฉินหรือเข้ามามีส่วนร่วมกับสถานการณ์
มีหลักเกณฑ์อยู่หลายกรณีด้วยกันนะครับมันมีระดับ
ค่ะ ค่ะ อืม
มีความรุนแรงนะครับที่เป็นข้อพิจารณา
อืมค่ะ
นะครับ ที่ผมเชื่อว่าจะต้องมีการประชุมหารือกัน
ค่ะ
อยู่เสมอนะครับอยู่ตลอดเวลา ซึ่ง เราเองก็พยายามผมเชื่อนะครับความเห็นส่วนตัวของผมคนเดียวกันละกันว่าพยายามจะหลีกเลี่ยง
ค่ะ อืม
เพราะว่าถ้าพรก.นะครับได้ถูกประกาศออกไป สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะถูกเผยแพร่ออกไปยังสังคมโลก นะครับวันนี้เนี่ย30 ประเทศออกคำเตือนประชาชนไม่ให้มาประเทศไทย ให้มีความระมัดระวัง สิ่งต่างๆเหล่านี้เสียหายพอแล้วหรือยัง นะครับสำหรับผลกระทบที่เกิดขึ้น กับประเทศในเชิงเศรษฐกิจ นะครับ ถ้าผมจำตัวเลขไม่ผิดนายกสมาคมการท่องเที่ยวหรืออะไรทำนองนี้นะครับ ได้พูดแล้วว่าผลกระทบที่เกิดเนี่ยขณะนี้สูญเสียรายได้ 1.6 หมื่นล้าน นะครับสำหรับการยกเลิก การเข้ามาในประเทศไทย
อืม
นี่ยังไม่รวมใน sector อื่นๆนะครับในเรื่องของอื่นๆแต่สิ่งที่ผม
ค่ะ
เห็นนะครับในช่วงอายุของผมเนี่ย ก็คือ ความเป็นปรปักษ์กัน ของพี่น้องในชาติ นะครับ มีการเสี่ยมยุยง วันนี้มีการปฏิบัติที่ลักษณะเป็นพื้นที่นะครับพี่น้องอยู่พื้นที่นี้คิดแบบนี้ ชัดเจนนะครับผมไม่ได้ระบุว่าอะไรยังไง
ค่ะ
พี่น้องอยู่พื้นที่นี้คิดแบบนี้
อืม
วันนี้ความรู้สึกเนี่ย มันฝังลงไปฝังรากลึกลงไป ในความรู้สึกนึกคิดของพี่น้องประชาชนทั้งชาติ ผมก็ไม่รู้เมื่อไหร่คนพี่น้องเรานะครับรุ่นลูกรุ่นหลานเราวันนี้เขาคิดอะไร แต่วันนี้ถ้าเขาได้ดูสื่อ นะครับ ได้เห็นโทรทัศน์ที่พยายามที่จะประโคมกัน นะครับหมายความว่าเวทีนะครับจากเวทีปราศัยอะไรกันเนี่ยมีทั้งคำหยาบ
อืม
นะครับ ส่อเสียด การให้ร้ายนะครับการมุ่งร้ายต่อกันชนิดที่เรียกว่าอภัยกันไม่ได้
ค่ะ แล้วแต่สื่อว่าสื่อนั้นจะเลือก
ครับ
ฝั่งไหน
สิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับถ้าคนรุ่นเราเนี่ยพอจะคิดเป็น
ค่ะ
นะครับก็แยกแยะหรือไม่ก็เอาละอย่าไปสนใจ แต่ถ้าเด็กเยาวชน
<chuckles> ค่ะ อืม
เขาได้รับสิ่งเหล่านี้นะครับโดยที่เขา อาจจะไม่ได้กรอง นะครับแล้วเขารับไปด้วยความซื่อ เขาจะมีความรู้สึกต่อคนใน พื้นที่นี้เป็นอย่างนี้ พื้นที่นี้เป็นอย่างนั้น นี่ต่างหากครับเป็นสิ่งที่ ใครครับจะเป็นคน รับผิดชอบ
อืม
ในความไม่ชอบขี้หน้ากัน
อืม
ของพี่น้องนะครับวันนี้ก็คงเห็นนะครับว่ากลุ่มคน ก็มีการกระทบกระทั่งกันในจังหวัดนั้นในจังหวัดนี้ แล้วถามว่าสังคมมันจะมีความสุขได้อย่างไร นะครับ
งั้นต้องถามอย่างนี้ด้วยค่ะว่าสังคมแบ่งความคิดออกเป็นสองฝ่าย อย่างที่ท่านบอกว่ามีปฏิปักษ์ต่อกันกองทัพมีไหมคะ
ในหมู่คนมากๆทั้งหลายนะครับ ผมเอาประเทศอื่นก็มีครับไอ้ความขัดแย้งในลักษณะนี้นะครับ
อืมค่ะ
ไม่ใช่ว่าประเทศเราเลวร้าย นะครับหรือว่าจะพิกลพิการอะไร ประเทศอื่นสังคมอื่นมีครับ
อืม
แต่ มันอาจจะไม่รุนแรงนะครับมากเท่านี้ มันมีวิธีการแก้ไขนะครับหลายประเทศก็สงบเรียบร้อยไปแล้วครับแต่ของเราเนี่ย มันยิ่ง นานวันนะครับยิ่งรอยร้าวรอยปรินะยิ่งกว้างนะครับมากขึ้นเรื่อยๆในโซเชียลมีเดีย นะครับ
ค่ะ
คือตัวชี้วัด
อืม
ผมก็เข้าไปแล้วก็จะเห็นได้เลยว่าทั้งหมดเนี่ย มันคือความรู้สึกที่แก้อะไรไม่ได้แล้วนะครับ วันนี้ถ้าเราไม่โกหกตัวเอง ถ้าเรามีเพื่อนอยู่กลุ่มหนึ่งนะครับ สิ่งที่ ผมก็เคยได้ยินมาแล้วครับว่าบางทีในครอบครัว ก็ยังพูดเรื่องนี้กันไม่ได้
อืมค่ะ
นะครับแล้วก็ไม่มีใครไปเปลี่ยนความคิดใครได้ สิ่งต่างๆเหล่านี้น่ากลัวครับ น่ากลัว
มีคอลัมนิสต์มีข้อสังเกต มีคำถามบอกว่าหลังจากที่นายกรัฐมนตรีนั่งควบตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมวันนี้กองทัพเปลี่ยนแปลงไป
ใช่ครับผมเป็นปลัดกระทรวงกลาโหม ที่มีผู้บังคับบัญชานะครับมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมชื่อนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ผมคือคนที่รับคำสั่ง จากท่านโดยตรงทุกเรื่อง
ค่ะ
ตั้งแต่ท่านมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมในวันแรก นะครับมีการประชุมหารือ สิ่งต่างๆที่ท่านได้ให้นโยบายกับผมโดยตรงนะครับและผมอยากจะบอก ผ่านไปยังพี่น้องประชาชนเพราะนี่เป็นการให้สัมภาษณ์ครั้งแรกของผมนะครับ
ค่ะ
ท่านบอกเสมอว่าอันที่หนึ่ง กองทัพ จะต้องมีความเข้มแข็ง มีเกียรติยศ มีศักดิ์ศรี มีความทันสมัย นี่คือสิ่งที่ท่านพูดต่อหน้า ปลัดกระทรวงกลาโหมนะครับ ผู้บัญชาการเหล่าทัพทั้งหมด ผมก็ขอถ่ายทอดให้ท่านได้รับทราบ
อืม
ประการที่สอง กองทัพจะต้องเพิ่มศักยภาพ ในเรื่องของการช่วยเหลือพี่น้องประชาชน เพราะว่า ปี 2554 ที่ท่านเข้ารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรี ในช่วงแรกๆน้ำท่วมใหญ่ที่เรียกว่ามหาอุทกภัย ท่านได้เห็นแล้วว่า กองทัพเนี่ยนะครับเป็น เรียกว่าอะไรล่ะครับเป็นนกลไกหลักในการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาตลอด ท่านก็เดินทางไปนะครับด้วยรถยนต์ ของบรรทุกของทหารเครื่องบินของทหารอะไรก็แล้วแต่ นี่เป็นสิ่งที่ท่านให้นโยบายเอาไว้นะครับสองเรื่องหลักๆผมบอกได้เลยนะครับว่าท่านยังไม่เคยสั่งอะไรเลย ที่เป็นเรื่องที่ผม ที่เป็นข้าราชการนะครับรับไม่ได้ หมายความว่าท่านพูดสั่ง แต่เรื่องดีๆ นะครับที่จะให้เกิดขึ้นกับกองทัพประเทศชาติและพี่น้องประชาชน ท่านไม่เคยสั่งให้ใช้กำลัง แม้กระทั่งวันนี้นะครับ ก็ยังยืนยันอยู่ว่า กองทัพ นะครับจะต้องช่วยเหลือ พี่น้องประชาชน ไม่ใช้ความรุนแรง
อืม
นะครับ อยู่ตลอดเวลา
ค่ะ ถ้าบอกว่าตอนนี้กองทัพกำลังใช้ยุทธวิธี สงบสยบเหตุการณ์ได้ไหมคะ
สิ่งนี้เนี่ยผมคิดว่าต้องขอบคุณท่านผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วท่านเป็นผู้นำองค์กรที่มีความสุขุมนะครับฉลาด ล้ำลึกแล้วก็มี ลักษณะผู้นำสูงนะครับท่าน ดูรูปการ ดูสถานการณ์แล้วเนี่ย ท่านมีวิธีการของท่าน นะครับซึ่งเราก็เห็นอยู่ในขณะนี้ว่า พี่น้องตำรวจ ที่ปฏิบัติหน้าที่ ผมคิดว่าวันนี้ ก็คงจะล้านะครับคงเหนื่อยพอสมควรสำหรับ3 อาทิตย์เศษๆแล้วเนี่ย แต่ก็ยังไม่มี เหตุอะไรเกิดขึ้นเลย นะครับ เราคิดว่าเราก็คงเห็นตรงกัน วันนี้นะครับ เห็นชัดๆว่าฝ่ายหนึ่งเนี่ยต้องการมีเรื่องให้ได้ นะครับประกาศแล้วประกาศอีกนะครับยกระดับแล้วยกระดับอีก
ค่ะ
ครับเพิ่มการปฏิบัติ ในเรื่องของความรุนแรง ยั่วยุ อะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าเราเห็นเกมกลเกมตัวนี้แล้วนะครับว่าอีกฝ่ายหนึ่งต้องการมีเรื่อง เพื่อที่จะทำให้เกิดน้ำผึ้งหยดเดียวให้ได้ต้องการปิดเกมเร็ว แรงนะครับ อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีความสุขุม ในระยะ เวลาหนึ่งถ้าเราอดทนพอนะครับผมเชื่อว่ารัฐบาลเข้าใจ พี่น้องประชาชนทั้งประเทศอีก60 ล้านก็กำลังตัดสิน เหตุการณ์ต่างๆเหล่านี้อยู่ ท่านคิดอะไร นะครับด้วยใจเป็นธรรมอย่างไรหรือไม่ คิดเอา
งั้นก่อนสุดท้ายค่ะกองทัพก้าวข้ามคำว่ารัฐประหารมาหรือยังคะในยุคนี้สมัยนี้
ผมเชื่อมั่นนะครับในตัวท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดท่านผู้บัญชาการเหล่าทัพนะครับ ท่านผ่านร้อนผ่านหนาวมาเยอะ นะครับท่านอยู่ในเหตุการณ์วิกฤตมานะครับท่านก็เป็นรุ่นพี่ผม นะครับที่ท่านจบการศึกษามาตั้งแต่ปี 2520 นะครับ 2519 นะครับเป็นรุ่นพี่ผม2 ปีนะครับปีหนึ่งบ้าง ผมเชื่อว่าการเวลานะครับความสุขุมรอบคอบ วิจารณญาณ การเรียนรู้สังคมโลก ท่าน มีความคิดเป็นตัวของท่านเอง ผมเชื่อว่า ความ ฉลาด นะครับ การตัดสินใจที่ถูกต้อง อยู่ในใจของพวกท่าน
ค่ะถามถึงทัศนะถามถึงประสบการณ์แล้วก็ด้วยสภาวะที่กำลังเกิดขึ้นถ้าปลัดมองสถานการณ์แล้ววันนี้อยากให้ทางออกที่ดีที่สุดคืออะไร
ทุกคนในประเทศเนี่ยนะครับ วันนี้ ก็จะมีความกังวลใจไม่สบายใจ สิ่งที่แย่ไปกว่านั้นก็คือไปทำให้สังคมโลก เขามารุมล้อมเราด้วยความไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าคนทั้งหมดเนี่ยนะครับ คงคิดตรงกันว่าอยากให้บ้านเมืองสงบเรียบร้อย ผมก็ภาวนาเช่นนั้นคงไม่มีอะไรเป็นอย่างอื่นนะครับอยากจะเห็น พี่น้องคนไทยสังคมไทย วัน ชื่นคืนสุขเก่าๆ มันหายไปไหน เราก็คงอยากเห็นสิ่งเหล่านั้นนะครับ สิ่งที่กระทบ วันนี้เราอาจจะมองข้ามไปนิดหนึ่ง ผมอยู่บริเวณราชดำเนินนะครับ การจราจรแถวนี้นะครับสภาพจิตใจของผู้คนในกรุงเทพ ต่างๆเนี่ยมันชำรุดนะครับมันทรุดโทรมลงไปมากทีเดียว ถ้าความปรารถนานะครับของผมซึ่งเป็นทั้งประชาชนคนหนึ่งและเป็นหัวหน้าส่วนราชการ นะครับที่ น่าจะมีความรู้สึกเหมือนกับพี่น้องทุกคนคืออยากจะเห็นความสงบเรียบร้อย นะครับ มันมีความแตกต่างอยู่นะครับวันนี้ ในความไม่สงบ มีคนที่ทำผิดกฎหมาย อยู่ในสังคม กับมีคนที่ ทำถูกกฎหมาย เผอิญ วันนี้คนที่ทำผิดกฎหมาย พยายามจะทำผิดกฎหมาย ก็มีความตั้งใจ ที่จะให้เกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้น ก็เลยเกิดความปั่นป่วน ผมได้แต่วิงวอน นะครับ ขอร้อง ใน สิ่งต่างๆเหล่านี้ บางครั้งคนที่อยากจะเป็นฮีโร่ ท่านไม่ต้องทำอะไร เพียงแต่ท่าน หยุดการกระทำในลักษณะก่อกวน ยุยง ให้พี่น้องเนี่ยจะต้องออกมาเนี่ย บางครั้ง สิ่งที่ท่านไม่ทำ หรือลดละสิ่งเหล่านี้ ท่านก็จะเป็นฮีโร่ได้
ค่ะ
และสังคมจะชมเชยท่านเอง
ค่ะสำหรับวันนี้คงต้องขอบพระคุณท่านมากๆสำหรับข้อมูลที่ชี้แจงแล้วก็เสนอแนะค่ะขอบพระคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ